ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ สกุณีคติชาดก ชาดกว่าด้วย ไม่หากินไกลถิ่น พุทธกาลสมัยหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับจำพรรษาในพระเชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี ทรงปรารภกับภิกษุจำนวนมาก เมื่อออกนอกพระอารามได้จาริกไปในสถานที่อันไม่ควรแก่สมณสงฆ์ ดูกรภิกษุสามเณรทั้งหลาย หากเที่ยวภิกขาจารไปในชนบท ก็ไม่สู้จะพบเห็นหรือได้ข้องแวะกับสิ่งไม่สมควรแก่สงฆ์นัก แต่เมื่อใดภิกษุต้องผ่านเข้าในชุมชน อันมีผู้คนหลากหลายอาชีพ บางครั้งต้องพบเห็นการทำบาปอันน่าโศกเศร้า ทำให้จิตใจไม่สงบ ไม่สามารถปฏิบัติความเพียรทางสมาธิได้ เมื่อได้ฟังพระพุทธองค์ปรารภแล้ว ภิกษุทั้งหลายก็ได้ออกไปบิณฑบาต ครั้นภิกษุรูปหนึ่งออกไปแถวโรงฆ่าสัตว์ ก็เห็นภาพอันน่าหดหู่ใจ แพะยังไม่แล่หนังยังไม่ได้ต้มเลยนะสมณะ โรงฆ่าสัตว์ไม่มีอาหารถวายหรอก ปาณาติบาต เอาชีวิตผู้อื่นมาเลี้ยงชีวิตตนเช่นนี้ บาปกรรม บาปกรรม ขณะที่บางคราวภิกษุก็บังเอิญต้องผ่านเข้าไปใกล้อโคจรสถาน เช่น บ้านเหล่าคณิกา สำหรับบุรุษผู้หลงมัวเมาในมังสากามารมณ์ ให้เกิดอุทธัดขัดข้องแก่เพศบรรพชิต จนพระหลายรูปต้องมัวหมองอย่างไม่ควรจะเป็น เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ เมื่อภิกษุกลับสู่พระอารามแล้ว ก็นำมาปรารภข้ออาบัติกันอยู่เนืองๆ นี่ท่าน เมื่อเช้าเราเดินผ่านโรงฆ่าสัตว์ นักฆ่าสัตว์กำลังจะแล่เนื้อแพะ ข้าเห็นแล้วหดหู่ใจจริงๆ ท่านก็เจอเรื่องแบบนี้หรือนี่ เมื่อเช้าเราสองคนก็เจอ เดินผ่านที่อโคจร เดินผ่านนางคณิกา จนพวกข้ารู้สึกมัวหมองอย่างไม่เคยมาก่อน ซึ่งความสับสนทุกข์ร้อนของภิกษุทั้งหลาย ย่อมแจ้งในพระญาณอันมากด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ดังเคยเป็นมาเสมอ จึงทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายนั้นให้ระมัดระวังและสำรวมกายใจ รำลึกอยู่เสมอในสถานที่ซึ่งปลอดภัยแก่นักบวช ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้ในอดีตนกมูลไถตัวหนึ่งเกือบถึงแก่ชีวิต เพราะหลงออกไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่สมควรมาแล้ว ข้าแต่พระพุทธองค์โปรดทรงเล่าเรื่องอดีตชาติที่ตรัสนั้นแก่พวกเราด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงระลึกพระชาติครั้งนั้น ด้วยญาณบุพเพนิวาสานุสติ ตรัสเล่าสกุณีคติชาดกขึ้นดังนี้ ณ ผืนนาอันกว้างใหญ่ ในอดีตกาลนั้น การกสิกรรมยังเป็นอาชีพเดียวของหมู่ชน เมื่อปลายหนาวจะเข้าฤดูฝนทุกปี จะมีชาวนามาไถพลิกพื้นนา เตรียมหว่านเมล็ดพันธุ์ธัญพืชรับฤดูพรรษา กลางพรรษาข้าวกล้าก็จะเปลี่ยนสีน้ำตาลของพื้นดิน เป็นพรมสีเขียวของต้นข้าว ที่จะสะบัดใบโบกลาเม็ดฝนปลายฤดู เพื่อยืนต้นชูรวงไปจนจบฤดูแล้ง เมื่อลมอุ่นผ่านมาทักทาย ใบข้าวหลายใบก็สลัดตัวเองร่วงใบ เพื่อรักษาอาหารเลี้ยงรวงและเมล็ด จนลมร้อนโบกโบยข้าวทุกรวงก็สุกเป็นสีทองเต็มทุ่ง รอชาวนามาเก็บเกี่ยวเอาไป เหมือนที่เคยเป็น และช่วงเวลานี้นกกานานาชนิดก็จะมาเยือนผืนนาเหมือนแม่บ้านจับจ่ายตลาด หลังจากฟางเส้นสุดท้ายถูกเก็บเอาไว้ ก็จะไม่มีใครกลับมาทุ่งนาอีก ก้อนดินตะปุ่มตะป่ำถูกเผาจนแข็งเป็นหิน ไม่เป็นที่ปรารถนาของใคร นอกจากนกตัวเล็กๆชนิดหนึ่ง ที่อาศัยและพักพิงอยู่กับรอยไถนี้ มันคือนกมูลไถครอบครัวหนึ่ง นกมูลไถมีขนาดเล็กแต่ว่องไว และปลอดภัยอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีก้อนไถเช่นนี้ ตื่นเร็ว เร็วเถอะลูก เดี๋ยวแดดร้อนพวกหนอนจะหนีลงใต้ดินกันหมด แล้วพวกเจ้าจะอดกินกันนะ ใช่ ใช่ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งดีด้วย พวกเหยี่ยวก็ไม่มีสักตัวหนึ่ง เหมาะแก่การออกหากินจริงๆ นกมูลไถเหล่านี้มีวินัยเคร่งครัด ไม่เคยบินออกไปไกลจากที่นาของตนเลย เพราะสามารถหลบภัยซอกซอนในระหว่างก้อนดินแข็งๆนั้นได้ เมื่อลูกๆเติบโตขึ้นพ่อแม่นกก็คอยดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกนกตัวหนึ่งคิดนอกคำสั่งอยู่ เอานี่ พี่จับหนอนมาให้ อย่างอนสิ โอ๊ย เบื่อ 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 ไม่เห็นสนุกตรงไหนเลย พี่กินเถอะ เดี๋ยวฉันจะไปเดินเล่นแถวแถวนั้นหน่อย ตามใจเจ้าก็แล้วกัน แต่อย่าออกไปไหนไกลล่ะ เมื่อลูกนกมูลไถมีโอกาสพ้นสายตาพี่และพ่อแม่แล้ว มันก็บินหนีออกจากบริเวณที่นาของตนไปยังป่าโปร่งที่หมายตาไว้ ว้าว สุดยอดไปเลย ได้เห็นสีเขียวๆแดงๆกับเขามั่ง โอ้ โลกนี้ช่างสดใสสวยงามจริงๆเลย ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวตรงไหนเลย รู้แบบนี้บินออกมาตั้งนานแล้ว อากาศดีจริงๆเลย การที่นกมูลไถบินออกนอกถิ่นของตนเอง นับว่าประพฤติผิดอย่างน่ากลัว เพราะถิ่นที่มันมาเยือนนั้นเป็นสถานที่อโคจรของนกมูลไถ อโคจรแปลว่าไม่ควรมา แต่เมื่อเจ้าเข้ามา ข้าก็จะจัดให้เจ้า ละเจ้านกมูลไถตัวน้อยเอ๋ย เสร็จข้าแน่ ดีจริงเชียวไม่ต้องเสียเวลาออกล่าเหยื่อให้เหนื่อย จะเอาไปทำอะไรกินดีนะ ต้มยำหรือผัดกระเพราดี นับเป็นเคราะห์ร้ายหรือบทลงโทษที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็ตาม นกมูลไถก็ตกอยู่ในอันตรายอย่างสุดเลี่ยงไม่ได้ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ก็ต้องดำเนินไปในพริบตาที่นกมูลไถตกอยู่ในกรงเล็บเหยี่ยว มันก็รู้ชะตากรรมของตัวเอง โอ้ย โธ่เอ๊ย นี่เพราะเราดื้อต่อพ่อแม่แท้ๆ ไม่น่าเลยเรา เหยี่ยวนักล่าจับเอานกมูลไถขึ้นไปคาบไว้บนต้นไม้สูง เพื่อที่จะฉีกเนื้อเจ้านกมูลไถกิน แต่เมื่อได้ยินคำรำพันก็หยุดฟังอย่างพิศวง ไม่น่าเลย ไม่ควรเลยจริงๆ ไม่น่าออกมาจากถิ่นหากินเลย นี่ถ้าเราไม่ออกมานะ ใครก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เจ้านกน้อย เมื่อกี้เจ้าว่าอยู่ที่ไหนนะ ที่ว่าเจ้ารอดจากกรงเล็บข้าได้ ตรงที่ไกลๆโน้นน่ะจ้ะ ที่โล่งๆ ที่เต็มไปด้วยก้อนดินไถโน่นน่ะ โน่นน่ะ นี่เจ้าหมายความว่า ถ้าเจ้าได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วล่ะก็ พญานกอย่างข้าจะจับเจ้ากินไม่ได้งั้นรึ ใช่จ้ะ ใช่ ไอ้ลูกนกน้อย เจ้าพูดจาโอหังนัก ถึงเจ้าจะอยู่ตรงไหน เจ้าก็ไม่รอดตายไปได้หรอก ไม่มีใครเคยพ้นกรงเล็บพญาเหยี่ยวอันแหลมคมของข้า แต่แม่จ๋าบอกว่า ถ้านกมูลไถอย่างเรา อยู่กับก้อนไถในนา ก็จะปลอดภัย คำอธิบายของนกน้อยกระจ้อยร่อยเป็นเหมือนคำท้าทาย ธรรมดาของผู้ยิ่งใหญ่มักทนการท้าทายไม่ได้ ลองดูกันก็ได้เจ้านกน้อย ข้าจะพาเจ้าไปปล่อยในนาที่มีก้อนดินไถของเจ้า ดูซิเจ้าจะหนีข้าไปไหนพ้น พูดเสร็จเหยี่ยวนักล่าก็พาเจ้านกมูลไถหวนกลับไปยังทุ่งนาอีกครั้ง คราวนี้ล่ะเจ้านกน้อย ข้าจะฉีกเนื้อเจ้าจิกกินซะกลางทุ่งนานี่เลย น้อยบังอาจมาท้าทายพญาเหยี่ยวอย่างข้า เมื่อถึงถิ่นที่อยู่ นกมูลไถก็ถูกปล่อยลงบนดินก้อนไถกลุ่มหนึ่ง เหยี่ยวนักล่าก็รีบบินทะยานขึ้นไปอยู่บนเบื้องสูง เจ้านกน้อย รีบหายใจเร็วเข้าก่อนที่จะไม่มีโอกาสจะหายใจอีก เกิดมาเป็นเหยื่อจะอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นหรอก เมื่อโผขึ้นสูงได้ระดับ พญาเหยี่ยวนักล่าก็ตีลังกาพุ่งดิ่งลงมายังนกมูลไถบนพื้นดิน ยิ่งใกล้ก็ยิ่งทวีความเร็วมากขึ้น นกมูลไถเตรียมตัวพร้อมอยู่บนก้อนดิน ซึ่งมันคัดเลือกไว้อย่างเร็ว แล้วยืนแข็งเหมือนตกตะลึง ความเร็วที่โฉบลงมานั้นเร็วเหมือนดาวตก แต่ฉับพลันทันใดนั่นเอง ลูกนกมูลไถก็กระโดดหลบใต้ก้อนไถอย่างรวดเร็วตามธรรมชาติของมันที่มีมา นักล่าเมื่อยั้งไม่ทันก็ไถลเข้ากระแทกก้อนดินไถอันแหลมคมสุดแรงเกิด เลือดพุ่งทะลักออกจากร่าง ปักคาก้อนดินไถอย่างสิ้นฤทธิ์ พญาเหยี่ยวดิ้นพราดพราดได้อีกไม่นานก็สิ้นลมหายใจมอดม้วยมรณา เมื่อได้ยินคำรำพันส่งท้ายของเจ้านกมูลไถอีก อุบายลวงศัตรูเมื่อครู่นี้ เป็นสิ่งที่บิดามารดาสอนเรามา แม้นเราเคยดื้อรั้นแทบม้วยมรณา รู้ตัวก่อนก็ไม่มีสายสหายเอ๋ย เมื่อจบเทศนาสกุณีคติชาดกแล้ว พระพุทธองค์ทรงแสดงอริยสัจประทานโอวาท มิให้ภิกษุไปในที่อโคจรโดยประมาทอีก พญาเหยี่ยวได้กำเนิดเป็นพระเทวทัต ส่วนนกมูลไถเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ